สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเรานะครับสำหรับน้องต้นข้าวนะครับ ก็วันที่ 26 ก็น้องก็จะมีงานแสดงหรือ เรียกว่ามีงาน2ที่เนาะนะครับ งานแรกก็จะไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะเป็นงานรับเชิญเป็นรู้สึกจะเป็นงานแต่งงานนะครับ ก็น้องก็ไปแสดงช่วงเที่ยงๆนะครับ ก็หลายๆคนก็น่าจะดูทางไลฟ์สดของช่อง ต้นข้าวเนาะสุปรียา Official ไปแล้วเนาะนะครับ ก็น้องก็จะมีเหมือนมีทีมงานไลฟ์สดนะครับ ให้กับ เหมือนมีทีมงานของตัวเองแล้วแหละนะครับไลฟ์สดเนาะหลายๆคนก็เห็นนะครับว่าโอ้ภาพเสียงชัดมากนะสำหรับกล้องขนาดใหญ่นะครับ แต่แอดไม่รู้นะครับเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็คือภาพเสียงชัดมากนะครับ ก็ไปไลฟ์สดนะครับที่ เป็นงานแต่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นงานปิดนะครับ ก็รู้สึกว่าจะไม่มีช่องไหนไปถ่ายนะครับ นอกจาก ช่องของน้องต้นข้าวเนาะนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนก็โอ้โหพอดีเป็นวันหยุดด้วยโอ้โหได้นั่งดูกันแบบอิ่มอกอิ่มใจเลยนะ มีความสุขนะครับกับเสียงของน้อง แต่ว่าน้องร้องรู้สึกจะร้องไม่เยอะนะครับ ประมาณ ไม่ถึง10เพลงนะ 5-6 เพลงหรือเปล่าแอดก็ไม่ได้นับนะครับ เพราะว่า มันเป็นกำหนดการจริงๆของน้องที่ไปงานก็คือ 5:30 เนาะจนถึงเที่ยงครึ่งนะ ที่ครูนิวนะครับได้พูดตอนท้ายนะครับว่า สัญญาที่ทำไว้กับเจ้าภาพก็คือ ต้องแสดงช่วง 5:30 ถึงเที่ยงครึ่งนะครับ แต่ว่าไปถึงแล้วมันอาจจะมีการเลทนะของเจ้าภาพ เนื่องด้วยพิธีการต่างๆ แล้วก็ทำให้ น้องนะครับต้องมาขึ้นช่วงเที่ยงครึ่งนะครับ จนถึงบ่ายโมงนะครับ หลายๆคนก็งงเฮ้ยทำไมขึ้นแป๊บเดียวนะ แต่จริงๆมันเนื่องด้วยเจ้าภาพเขาน่าจะขัดข้องอะไรสักอย่างก็ให้น้องเลท นะครับ แต่น้องก็ไม่สามารถจะ เลทไปเยอะกว่านั้นแล้วนะครับ เพราะว่าน้องจะมีงานต่อนะครับ ก็เลย เรียกว่าเห็นใจเจ้าภาพเนาะก็ช่วยเจ้าภาพนะครับ ไปครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ จริงๆมันหมดเวลาของน้องแล้วนะ อันนี้แอดพูดตามที่ครูนิวได้อธิบายนะครับ ช่วงท้ายคลิปเนาะนะครับแอดก็ดูจนจบนั่นแหละนะครับ ก็คือครูนิวก็เห็นใจเจ้าภาพด้วย ทั้งที่เขาจ้างมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ขึ้นแสดงนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ความผิดของ น้องและทีมงานนะครับ ก็เป็นทางเจ้าภาพนั่นแหละนะครับ ที่ทำให้น้องขึ้นแสดงช้าแล้วก็เลยกำหนดด้วยซ้ำแต่น้องก็ยังมีน้ำใจเนาะนะครับ ขึ้นให้ครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าถ้านานกว่านั้นอาจจะไม่ไปไม่ทันงานต่อไปนะครับ เพราะว่า ก็ระยะทางก็น่าจะไกลพอสมควรนะครับ ก็ ครูนิวก็ได้วิเคราะห์แล้วเนาะคำนวณดูแล้วน่าจะ ถ้านานกว่านั้นอาจจะไม่ทันนะก็เลย ช่วยเจ้าภาพไป ครึ่งชั่วโมงนะครับเขาก็จ้างนั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่า มันเลยกำหนดเวลา นะครับที่ต้องขึ้นแสดงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สรุปน้องก็ ขึ้นแค่ครึ่งชั่วโมงนะแอดก็ยังตกใจเนาะแต่ว่าพอดีไปนั่งฟังครูนิวพูด ก็เลยอ๋อเข้าใจเนาะมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับสำหรับงานแรกเนาะของวันที่26นะครับ แล้วก็น้องจะไปต่อกันงานที่2เนาะเป็นที่อำเภอบ่อพลอยนะจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นงานปิดเหมือนกันนะครับแต่ว่างานนี้รู้สึกครูนิว จะบอกว่าไม่ได้ไปไลฟ์สดนะครับเป็นงานปิดไม่รู้ปิดแบบไหนนะแอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็หลายๆคนก็ คงจะอดได้ดูนะเพราะว่าทีม ช่อง YouTube ต่างๆที่ เคยไลฟ์สดก็น่าจะไม่ได้ไปไลฟ์อยู่แล้วนะเพราะว่า เหมือนเขาจะไม่ให้ไลฟ์อะไรประมาณนี้นะครับก็ ถ้าจะชมจริงๆก็ต้องรอพรุ่งนี้เนาะวันที่27นะน้องจะ เหมือนมีงานนะครับ2ที่หรือเปล่านะถ้าแอดไม่แน่ใจก็ วันที่27น่าจะที่ อำเภอท่าม่วงนะครับแล้วก็อีกงานก็จะเป็นที่ สมุทรสงครามนะครับนะ2งานนะเดี๋ยวต้องรอการอัปเดตอีกทีพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเนาะสำหรับ ตอนนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนละกันเนาะนะครับ แล้วก็มี FC เนาะคนหนึ่งนะครับ มาคอมเมนต์ในช่องของแอนนะครับ เหมือนจะมีเพลงนะครับFC ท่านนี้นะครับก็เหมือนแต่งเพลงแล้วก็อยากจะมาเหมือนแต่งเพลงให้น้องเนาะก็เลยเอาเนื้อเพลงมาลงใน คอมเมนต์ของแอดเนาะเดี๋ยวแอดจะอ่านให้พ่อแม่ FC ฟังนะครับว่าเป็นอย่างไรเนาะนะครับ ขออนุญาตแต่งเพลงฝากน้องต้นข้าวสักเพลงนะ คนเก่าที่เขาลืมน่าจะชื่อเพลงนะครับ น้ำพริกถ้วยเก่า เขาชิมรสชีดจืดไป บ่แม่นน้ำพริกถ้วยใหม่ใช้ลายถูกใจสิหนอ นี่หรือใจชายเมื่อไหร่จะรู้จักพอ เมื่อไหร่จะหยุดชีกอก็ล้อก็ติสักที ชอบกันมาก่อนยังจำภาพหลอนวันวานอดีตเราเคยชื่นบานฉ่ำหวานดวงมานเหลือที่ คนมาหลังๆยังแซงดูช้ำเข้าที เห็นเธอแอบไปจูจีกับเขาทิ้งเราไปได้ลง อ้อยเอ๋ยเคยหวานร้าวรานกลับขมเป็นยา โอ้วาสนาคิดไปไม่สมประสงค์ขาดเงินขาดรักอกหักยังคิดปลิดปลงกามเทพหลับยาม กำส่งกลายเป็นกระทงหลงทาง โชคดีพี่ยา ข่าวว่ากิ๊กใหม่ของเธอ พี่ชายมาปล้นปลนเปลือ เบียดพี่ตกร่องหมองหมาง น้ำพริกถ้วยเก่าเครือกัน วันรักจืดจาง ต้องมาโดนหักหลังเคว้งคว้างรักพังเหมือนกันสองเรา นะครับ นี่ก็เป็นเพลงของ เหมือนจะเป็นกลอนหรือเป็นเพลงก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นเพลงนั่นแหละนะครับแอดก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าทำนองเป็นแบบไหนนะครับ ก็เป็น เรียกได้ว่าน่าจะเป็นบุคคลคนหนึ่งก็แล้วกันแอดก็ไม่ทราบว่าไม่รู้ว่าจุดประสงค์ต้องการอะไรเนาะนะครับ อยากจะเสนอตัวในการแต่งเพลงหรือยังไง อันนี้แอดไม่รู้เนาะนะครับ ก็ยังไงก็อยากแต่งเพลงให้น้องจริง ๆ ก็ต้องไปเสนอที่ ทางคนที่ดูแลน้องต้นข้าวอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นครูนิวหรือทีมงานเนาะ แอดไม่ทราบด้วยเนาะเรื่องนี้ก็ แค่อ่านเอามาอ่านให้พ่อแม่ FC ของน้อง รับฟังเฉยๆเนาะนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้เนาะก็เพราะว่าแม่ๆของน้องเนาะคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์เนาะสำหรับ เรื่อง นะครับที่น้องมีการไลฟ์สดเนาะมีทีมงานไลฟ์สดนะครับของทีมงานนะครับทางช่องต้นข้าวสุปรียานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ คนที่มาแต่งเพลงเนาะ หรือมานำเสนอเพลงบทเพลงอะไรก็แล้วแต่เนาะในช่องของแอดนะครับแอดก็ ช่วยอะไรไม่ได้เนาะถ้าอยากนำเสนอหรืออยากเสนอยังไงก็ลองไปเสนอกับ ครูนิวเนาะนะครับ นะครับ ส่วนพ่อแม่ของน้องคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์เนาะติชมกันได้เนาะสำหรับคลิปของเราคำพูดผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ส่วนคลิปนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ